ช่างแม่งยังไม่เข้า
ไอ้เหี้ย ใน Epic กูเคยรับเกมอันนี้มาด้วยเหรอวะเออมันเป็นเหมือนเกมซามูไรอ่ะกูอยากเล่นภาคสองมากเลยเหี้ยแต่ที่กูรับมามันเป็นภาคหนึ่ง
เฮ้ยภาคหนึ่งก็สนุก
มึงรู้ได้ไงมันคือเกมเหี้ยอะไร
ไอ้นั่นไงนีโรนี้ไงไอ้ที่มันยากอ่ะ
เอ้ารู้ได้เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
ก็กูเดาเอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังแคปให้ดูเลยสัตว์เอ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้กูเดาเอากูเดา
จิตสัมผัส
เอ้ยอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
เอา
ลืม
กูเดาเอากูแค่
จิตสัมผัส
กูแค่
เดา
บอกว่าน่าเล่นแล้วเป็นเกมซามูไรเฉยกูแค่ให้เนื้อหามันมาแค่เนี้ยแล้วบอกว่าหน้าสองภาคสองน่าเล่นกว่าไอ้เหี้ยแล้วอยู่เดาถูกเฉยเลยไอ้เหี้ย
กูแค่เดา
มึงเป็นใคร
เกมอะไรวะ
ไอ้เหี้ย Epic มันแจกพอกลับมาเลื่อนดูอย่างงี้แม่ง Epic แม่งแจกยับจริงว่ะ
แจกจนคนเขาแบบ
เออมันแจกเยอะมากเลยเหี้ย
Unturned ไหม Unturned ไหม
ใช่เชื่อไหม ก็ไอ้เหี้ยตอน
ว่า
ที่กูปิดไอ้เหี้ยเกมเรือโจรสลัดไปแล้วเรากำลังนั่งหาเกมอยู่กูนึกถึงเกมอัน แต่กูไม่กล้าพูดเพราะมันเป็นเกมเก่าแล้วมันเป็นเกมเหลี่ยมๆกูก็เลยบอกว่าช่างมันแล้วกัน
เฮ้ยกูชอบนะ อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เชื้อราขึ้นแล้ว
Subnautica นี่มันน่าจะเล่นออฟออนไลน์ด้วยได้เนาะ น่าจะเล่นแบบ multiplayer ได้
ซับนูติก้า ใต้ทะเลอะนะ
เออมันเป็นเกมที่แบบ
อืมมันเล่น
ออกแนวฟาร์มฟาร์มด้วยไงแล้วมันเป็นเกม
เราอยาก
อืม
สำรวจ
เล่นกับเพื่อนมากเลย
ใช่ใช่มันน่าจะเป็นเกมที่แบบสร้างออกมาแบบเล่นแบบ multiplayer อยากอย่างนั้นมากเลย
คือเราเล่นคนเดียวเรายังกลัวเลย
ใช่
ซับนูติก้าเนี่ยนะ
เออ
แล้ว
เฮ้ย
มันน่ากลัวนะเว้ยทอย
มันหลอนนะเว้ยทอยใต้ท้องทะเลที่แบบมันมืดๆอ่ะมึงไม่กลัวอะไรเนี่ยเออ
เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ตรงหน้าเราอะ
ใช่ใช่ มึงไม่กลัวอะไรแบบนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยอย่างมากมันก็เป็นฉลามปะวะ
ไม่ใช่ฉลาม
<laughs> ไม่ใช่
เอามันคือตัวอะไรอ่ะ
<laughs> มึงรู้จัก
นานมาก
สัตว์ประหลาด
รีเวน มึงรู้จักรีเวนทานป่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเอานี่เลยเอาคลิปที่มันเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในซับ
ไอสัตว์
เออ
นูมาให้ทอยดูเลย
มันน่ากลัวเว้ย
ไอ้เหี้ย
ความใหญ่ของมันอะ
ไหนดูดิ ไอออฟแม่งก็มีแต่เกมโป๊อะ
กลัว
มัดแสงอาทิตย์
รู้ได้ไงว่ากูดูดราก้อนบอลไอสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยกำลังดูโกหังไอสัตว์